เจ้าหินทรงไข่พวกนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งลึกลับ มันคือผลงานของธรรมชาติแบบวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ในพื้นที่หินแบบตันเสียของจีน ชั้นหินถูกสร้างขึ้นจากตะกอนหลายสิบล้านปี มีบางชั้นแข็ง บางชั้นอ่อน เมื่อโดนความร้อนในเวลากลางวันและความเย็นในเวลากลางคืนสลับกันหลายหมื่นรอบ จะทำให้หินด้านนอกลอกตัวทีละชั้น จนแตกออกเป็นก้อนรูปไข่ที่สมมาตรกันอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะรูปทรงรีเป็นทรงที่กระจายแรงได้ดีที่สุด หินจึงถูกธรรมชาติปั้นให้เป็นไข่ทุกก้อน เหมือนผ่านการเจียระไนมาแล้ว และนี่คือเสน่ห์ของภูเขาหินไข่ ธรรมชาติที่ทำงานอย่างช้าๆ แต่แม่นยำ อยากรู้เรื่องราวปรากฏการณ์ธรณีวิทยาที่สวยที่สุดในเอเชียแห่งนี้เพิ่มเติม ติดตามเรื่องราวฉบับเต็มได้ในภูเขาหินไข่ในจีน